อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับพบผมแล้วกับครูนกอบพันหายากนะครับ วันนี้นะครับผมเห็นมาหลายวันละนะครับ เป็นอาทิตย์ละนะครับ เห็นนักเรียนนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาเนาะนักเรียนชั้นม .หนึ่ง นะครับ เอาไพ่มาเล่นนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไม่ใช่ไพ่จริงๆนะเป็นเกมนะครับเกม UNO นะผมไปศึกษาดูนะครับไพ่ UNO คืออะไรนะมันเป็นเกมอีกอย่างหนึ่งที่ฝึกสมองในกระบวนการคิดของเด็กนะครับ เป็นเกมในตำนานเลยผมก็ไปศึกษาดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนบ่ายนะครับ เด็กนักเรียนจะพักเที่ยงนะครับส่วนมากเด็กมันจะเอามาเล่นตอนเที่ยงนะครับ จะแอบไปเล่นกับนักเรียนดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ฝาก subscribe นะครับ ให้ครูนอกกรอบคนนี้นะครับ เพื่อทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าการเล่นเกม UNO เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ไปกันครับ
กาเกม UNO เริ่มต้นจากการสับการ์ดและแจกขึ้นมือผู้เล่นคนละเจ็ดใบครับ หลังจากนั้นก็สุ่มหาผู้เล่นคนแรก เมื่อได้ผู้เล่นคนแรกแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดการ์ดใบบนสุดของกองจั่วเพื่อสร้างกองทิ้ง ซึ่งการ์ดใบแรกของกองทิ้งจะเปรียบเหมือนการ์ดที่ผู้เล่นคนแรกได้เล่นไปนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วลำดับในการเล่นของเกมนี้จะวนทางซ้ายตามเข็มนาฬิกาครับ เมื่อเข้า turn ของผู้เล่น ผู้เล่นจะต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบ โดยการ์ดใบนั้นจะต้องมีสีหรือคำบนการ์ดที่เหมือนกับการ์ดใบบนสุดของกองทิ้ง หากไม่มีคุณจะต้องจั่วการ์ดจากกองจั่วหนึ่งใบ และถ้าหากการ์ดใบนั้นสามารถเล่นได้ คุณสามารถเล่นการ์ดใบนั้นได้เลย หรือจะเก็บขึ้นมือก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้น turn ก็จะเลื่อนไปที่คนถัดไป โดยหลักๆ แล้วการ์ดในเกมนี้จะมีสี่สีครับ คือสีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงิน โดยในแต่ละสีจะมีคำที่เหมือนๆกันก็คือ ตัวเลขศูนย์ถึงเก้าครับ ซึ่งไม่มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับ Skip ผู้เล่นคนถัดไปจะโดนข้าม turn ไปเลยครับ ไม่มีสิทธิ์เล่นไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น Draw two cards ผู้เล่นคนถัดไปจะโดนข้าม turn ไปเลย และจะต้องจั่วการ์ดจากกองจั่วอีก สอง ใบขึ้นมือไปด้วย Reverse turn ในการเล่นจะย้อนกลับไปยังทิศทางตรงกันข้ามครับ เช่นถ้าตอนนี้วนซ้ายอยู่ turn การเล่นก็จะเปลี่ยนเป็นวนขวาอะไรแบบนี้ Wild Card เมื่อเล่นการ์ดใบนี้ครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นสีอะไร ผู้เล่นคนต่อไปจะต้องเล่นการ์ดต่อด้วยสีนั้นครับ Wild Draw โฟร์ เมื่อเล่นการ์ดใบนี้คุณสามารถเลือกได้ครับว่าจะให้การ์ดใบนี้เป็นสีอะไร นอกจากนี้ผู้เล่นคนถัดไปจะโดนข้าม turn ไปเลย แถมยังต้องจั่วการ์ดจากกองจั่วถึง สี่ ใบขึ้นมือ แต่ว่าคุณจะเล่นการ์ดใบนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่มีการ์ดสีที่คนก่อนหน้าลงเอาไว้ครับ ถ้ามีคนเล่นการ์ด Wild Draw โฟร์ ใส่คุณ คุณสามารถขอ Challenge ได้ครับ โดยผู้เล่นที่โดน Challenge จะต้องโชว์การ์ดบนมือเพื่อตรวจว่าสามารถเล่นการ์ด Wild Draw โฟร์ ได้จริงหรือเปล่า ถ้าตรวจบนมือแล้วมีการ์ดใบอื่นที่สามารถเล่นได้ คนที่โดน challenge จะต้องเป็นคนที่จั่วการ์ดสี่ใบแทนครับ ส่วนการ์ดที่ลงไปแล้วจะทำหน้าที่เหมือน wild card ปกติครับ คือคนที่ลงเนี่ยยังสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นสีอะไร ส่วนผู้เล่นคนถัดไปก็เล่นการ์ดตามสีที่กำหนดนั่นเองครับ แต่ถ้าตรวจบนมือของเขาแล้วไม่ได้ทำผิดกฎอะไร นอกจากคุณจะต้องจั่วการ์ดสี่ใบแล้ว คุณจะต้องจั่วการ์ดเพิ่มอีกสองใบ โทษฐาน challenge ซี้ซั้วนะครับ และยังโดนข้ามตาเหมือนกฎการเล่นปกติอีกด้วย เมื่อไรก็ตามที่คุณเหลือการ์ดบนมือแค่ใบเดียว คุณจะต้องพูดว่า UNO เพราะถ้าคุณลืมพูดแล้วมีผู้เล่นคนอื่นทักคุณ ก่อนที่คนถัดไปจะทำ action คุณจะต้องจั่วการ์ดจากกองจั่วสี่ใบทันที ใครที่สามารถเล่นการ์ดจนหมดมือได้ก็จะเป็นผู้ชนะครับ ซึ่งจะได้แต้มตามการ์ดที่เหลือบนมือของผู้เล่นทุกคน โดยการ์ดที่เป็นตัวเลขจะมีแต้มตามเลขที่อยู่บนการ์ดนะครับ ส่วนการ์ดความสามารถที่มีสีก็คือ draw two cards reverse และ skip จะมีค่าใบละ ยี่สิบ แต้ม และสุดท้ายครับการ์ดความสามารถสีดำก็คือ wild card และ wild draw four จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ แต้ม เกมจะจบเมื่อมีใครสามารถทำได้ ห้าร้อย แต้มครับ คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปเลย หรือจะเล่นอีกแบบก็ได้ครับ โดยการบันทึกแต้มของผู้เล่นแต่ละคนเมื่อจบเกม ใครทำถึง ห้าร้อย แต้มเกมก็จะจบลง คนที่มีแต้มน้อยที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป หรือถ้ามีกฎการเล่นแบบอื่นก็คอมเมนต์มาบอกเราได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือกติกาของเกมอู
ถ่ายจนจบเกมเลยเหรอคะครูคะ เออเล่นเลยเล่นเลย
ครูเหลือหกเก้าเลย
หกลงสีเดียวกันลงไม่ต้องเล่นกันเลยก็ได้
โอ้โหบวก ไอ้เวลาเวลาเหลือเวลาเหลือแผ่นเดียวเขาเรียกว่าอะไรนะโนโน ถ้าถ้าชนะ วินวิน
ถ้าไม่ต้องคนก็ได้นะจริงอ่ะ โอ้เยี่ยมหมดแล้วมั้งน่ะ
เลย ไม่มี
ริโมมิ
อะไรโน่โน่นะ UNO UNO อ๋อ
ยูโนยูโนยูโน